มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่มีรายได้ 20-40 ล้านบาทต่อปีนะคะย้ำว่าต่อปีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรนะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ Case Study ค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวกรณีศึกษาต่างๆนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาธุรกิจของทุกคนนะคะ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เราจะต้องรู้จักคำหนึ่งก่อนค่ะ คือคำว่า passive income passive income คืออะไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ passive income ก็คือเงินนะคะ หรือว่ารายได้ค่ะที่เข้ามาหาเราตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำงานนั้นๆนะคะ หรือเปรียบเสมือนได้ว่าเป็น money machine หรือว่าเครื่องสร้างเงินให้เราค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะ passive income ค่ะจะถูกแบ่งได้หลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รูปแบบของดอกเบี้ยค่ะ เหมือนที่เราเอาเงินนะคะ ไปฝากธนาคารค่ะ ฝากออมทรัพย์แล้วเราก็ได้ดอกเบี้ย แบบนี้ก็ถือว่าเป็น passive income นะคะ หรือว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ฝากขายค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ เวลาที่เราทำงานดีไซน์นะคะ หรือว่าเราถ่ายรูปค่ะ แล้วก็เอาคอนเทนต์ตัวนี้เนี่ยนะคะ ไปฝากขายในเว็บไซต์ต่างๆค่ะ ทุกครั้งที่มีเกิดการดาวน์โหลด หรือว่าทุกครั้งที่เกิดการซื้อนะคะ เราก็จะได้เงินตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเงิน passive income เหมือนกันค่ะ เพราะเราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว หลังจากที่โพสต์ตัวนั้นไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ รูปแบบที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือในรูปแบบของค่าเช่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าคอนโด ค่าเช่าที่ดินนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในรูปแบบการเช่าสินทรัพย์ต่างๆ รถก็เป็นค่าเช่าได้นะคะ ถ้าหากเราปล่อยเช่ารถ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็น passive income ให้กับเจ้าของทรัพย์เหมือนกันค่ะ และหลังจากที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ passive income ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าเรื่องราวของเรากันค่ะ ว่าจะมีเงินได้ยังไง เข้ามาตลอด 20-40 ล้านบาทต่อปี ซึ่งต้องย้อนกลับไปในปี 1994 ในช่วงฤดูร้อนค่ะ ค่ายเพลง Columbia Records นะคะ ได้มีแผนการจัดทำอัลบั้ม Music Box ขึ้นมาค่ะ และความน่าสนใจของเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือในอัลบั้มนี้มีเพลงคริสต์มาสอยู่ด้วย แต่ว่าเพลงคริสต์มาสในสมัยก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่านักร้องทุกคนนะคะ ที่จะอยากแต่งเพลงเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าการแต่งเพลงหรือว่าร้องเพลงเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ จะทำให้รู้สึกว่านักร้องคนนั้นค่ะ เป็นนักร้องสูงอายุหรือว่าไม่ได้ร้องเพลงที่อยู่ใน Trend ไม่ได้เป็นเพลงฮิตติดหูกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าในปีนั้นนะคะ ค่ายเพลง Columbia Records ค่ะ ได้ทำการโน้มน้าวค่ะ ให้นักร้องหญิงคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นอยู่ในช่วงวัยรุ่นเลย ก็ได้มาร้องเพลงแล้วก็แต่งเพลงเกี่ยวกับคริสต์มาสซึ่งเพลงนี้ถ้าเปิดขึ้นมาแบมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนต้องรู้จักแน่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ และเพลงนั้นก็คือ All I Want for Christmas is You นะคะ ซึ่งในเพลงต่างๆในอัลบั้มแล้วก็เพลงนี้เองถูกแต่งโดย Mariahcarey นะคะ และได้รับการสนับสนุนแต่งร่วมกับตัวโปรดิวเซอร์ค่ะ หรือว่าคุณวอลเตอร์นั่นเอง และเมื่อปล่อยเพลงนี้ออกไปนะคะ ก็ทำให้ทางต้นสังกัดแล้วก็ตัวนักร้องนักแต่งเพลงเองได้รายได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ มีคนเข้าชมเพลงนี้ใน YouTube นะคะมากถึง 700 ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี new version ออกมาค่ะ มีผู้ชมถึง 300 ล้านครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัว Mariahcarey เองนะคะ หรือว่าตัวนักร้องค่ะ เธอก็ได้ส่วนแบ่งจากเพลงนี้เป็นค่าลิขสิทธิ์นะคะถึง 0.01 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทุกครั้งที่มีคนเปิดเพลงของเธอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะคะ หรือว่าคนสตรีมเพลงของเธอใน Spotify ค่ะ และยอดเข้าชมเข้าฟังเพลงของเธอนะคะ ก็สร้างรายได้ให้เธอไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ ซึ่งในช่วงปลายปีนะคะ หรือว่าในช่วงคริสต์มาสค่ะ ทางห้างร้านต่างๆ แล้วก็ธุรกิจต่างๆนะคะ ก็ได้เปิดเพลงของเธอให้ลูกค้าฟังเพื่อสร้างบรรยากาศให้กลมกลืนไปกับคริสต์มาสค่ะ ในเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะ ก็ถือว่าสร้างรายได้ให้เธออย่างมหาศาลเลยทีเดียว ในตัวเพลงนะคะอาจจะดูเรียบง่าย แต่ว่าแฝงไปด้วยความสนุกสนานคนฟังฟังแล้วก็รู้สึกมีความสุขค่ะ ได้แรงบันดาลใจการสร้างเพลงมาจากวงดนตรีนะคะ ในยุค 50-60 ค่ะ ซึ่งมีการเล่นเปียโนในสไตล์ Rock and Roll นะคะ ประสานเข้าไปด้วย คู่กับนักร้องประสานเสียงค่ะทำให้ทั้งหมดนะคะ โดยรวมเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เกิดความไพเราะถูกจริตกับผู้ฟัง นอกจากนี้นะคะ Mariahcarey ยังมีอิทธิพลค่ะต่อวงการเพลงอย่างมาก เนื่องจากเธอค่ะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะทำให้เพลงของเธอได้รับความนิยมตั้งแต่ช่วงแรกที่ปล่อยออกมา หลังจากนั้นในทุกๆปีนะคะ ในช่วงคริสต์มาสก็จะมีการเปิดเพลงใช่ไหมคะทำให้เกิดการส่งต่อค่ะ การคุ้นเคยกับเพลงนี้นะคะ จากรุ่นสู่รุ่นทำให้เพลงนี้ค่ะ กลายเป็นเพลงอมตะที่เปิดขึ้นในทุกๆปีค่ะ และจากเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วค่ะ การทำธุรกิจนะคะ หรือว่าการผลิตคอนเทนต์ออกมาคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีความหวือหวาอลังการมาก เพียงแค่เป็นคอนเทนต์ที่ธรรมดา หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เข้าใจได้ เข้าถึงผู้คนนะคะ หรือว่าถูกจริตต่อผู้บริโภคของเรานั่นเอง ก็สามารถทำให้สินค้าตัวนี้นะคะ กลายเป็น Money Machine ของเรา หรือว่าเป็นเครื่องสร้างเงินให้เราได้ค่ะ และแบมก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แบมแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ยังมีอีกความลับหนึ่งก็คือ All I Want Is You ค่ะ เป็นเพลงที่ไม่ได้ใช้ชื่อนี้เป็นเพลงแรกนะคะ แต่ว่ามีอีกเพลงหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเพลง Country ค่ะ ที่ใช้ชื่อนี้มาก่อนทำให้เกิดการฟ้องร้องต้นปีนี้นะคะ หรือปี 2022 ค่ะ แต่อย่างไรนะคะ เพลงนี้ค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย มีเพียงแค่ชื่อเพลงนะคะ ที่เหมือนกันทางโจทก์ที่ฟ้องร้องคุณมารายแครีนะคะ ก็ได้ถูกปัดตกไปค่ะ หรือว่าถอนฟ้องนั่นเอง และเรื่องนี้ก็เป็นความลับที่เพื่อนๆสามารถไปหาฟังต่อกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ